อ่ะครับผมก็สวัสดีครับอยู่กับนายเท่กุดันรุ่มไหน Channel ครับผม ช่อง YouTube ที่เกี่ยวกับจักรกลการเกษตร เดี๋ยวสิมา ให้พี่น้องเบิ่งจังหน่อยครับ ระหว่างเกลียวดันกับเสริมเกลียวดัน ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับเนาะ ที่ดูดูนี่ก็รู้แล้วนะครับนะไม่มีเอ่อโผล่นะครับ ไม่มีโผล่ โล่งนะครับ นี่เดี๋ยวจะมาวัดช่องให้ดู ว่าเขาทำกันประมาณไหนครับ ครับทำไมบรรทัดวัดให้เบิ่งครับเนี่ย บรรทัดเส้นครับเซนติเมตร เดี๋ยววัดให้ดู ครับ ช่องบนก็ประมาณอ่า ประมาณสิบสามครับสิบสามเซน ดูอ่าดูใบมันจะโค้งๆมา สิบสาม ข้างล่างครับ สิบห้าถึงสิบหกครับผม ก็เท่ากันกับที่ เราทำนะครับ แต่ดูดูนี่เหมือนจะ กับเหมือนรอบวงมันสิใหญ่กว่าจักหน่อยหรือว่าผมตาฟัง เนาะเป็นอ้วนๆนะครับอ้วนกว่ากันมากับของเดิม อันนี้เป็น ลูกเลด ระยะระยะสองนี่ก็ห่างกว่ากันครับ ห่างกว่ารถเดิม อ่าประมาณ ระระยะสองประมาณห้าสิบครับ ห้าสิบเซน ก็เท่าๆกันครับไม่ไม่ห่างมาก ครับใครจะทำก็ประมาณนี้ครับ มาลักถ่ายรถเพิ่นครับ สกงศูนย์ <laughs> ทีมงานสกงศูนย์ครับ มาจอดไว้ครับ เมื่อวานกับพาลุงเน็ตกับไปเอารถ รถเก๋งพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่ง นี่ไปยังใส่กันบ่ครับรุ่นนี้ จะ ขอบคุณทีมงานสองศูนย์ครับผมที่ให้รถมาใส่ <laughs> รถเก๋ง พี่ปรุงครับ ครับ <laughs> ลองเบิ่งบ่ลุง ลองเบิ่งหรือบ่ <laughs> ป๋าเน็ตป๋าเน็ต <laughs> โอ้ มาดูภายในครับ ภายในบ่ธรรมดา วี ไอ พี เลยครับเบาะ นี่ ผมว่าข้างในมันมันสวยดีครับ เงียบมาก สะอาดสะอ้านตาครับ โอ้ เหมาะกับรถครอบครัวมาก ระบบเครื่องเสียงมีครบคอนโซล สวยงามครับ ก็รถอายุหลายปีแล้ว ธรรมดาครับ ถือว่าสวยครับเกียร์ครับ เบรกมือใช้ได้ครับแน่น ระบบเกียร์ออโต้ ครับ โอ้ขับง่ายครับผมขับมาเมื่อคืน ผ่านอยู่ครับพี่น้องแห้งดีอยู่ เหยียบปีดปีดไปเลย นี่ระบบไฟฟ้านะครับเนี่ย กระจกไฟฟ้า อันนี้เจ้าของน่าสิต่อสายไฟหลอกคันครับ ต่อไฟไฟโซ่ โอ้สวยครับ ดูภายใน มีไฟยังใส่กันบ่ครับรุ่นนี้ นี่มีบ่ พักแขน โอ้ น็อตสีอย่างดีเลยครับ <laughs> ให้ที่อย่างดีเลย ครับสภาพ อู้ ยังทองครับม้วนเหล่าปืนถัง <laughs> เตรียมรถครับยามเช้า ครับเกียวเดิมครับมาดูเกียวเดิม กะ ตอนนี้ก็สิเป็นหกหกเนี่ยครับเพราะมันมีปูโผครับ หกหกเดี๋ยวจังหน่อย แล้วก็ฉากค้ำ อันนั้นไม่มีไม่มีฉากค้ำครับ หล่นไปเลย อันนี้ก็สิบห้าถึงสิบหกครับประมาณนี้ ไม่พันครับคันนี้ไม่พันแก้หาย อันนี้หลัก เก้าร้อยครับ หลักพันครับ อันนั้นหมื่นสองครับ <laughs> เทียบกันเบิ่งพี่น้อง อันนี้ประมาณพันหาคันแม่นเฮ็ดเองก็ประมาณพันหนึ่ง อันนั้น หมื่นสอง อันนี้คันเอามาใส่เองประมาณหมื่นเอ็ดครับ อันนั้นสร้างสร้างใส่ให้ <coughs> ว้ามานำรถเกี่ยวแล้วบ่น้องบัดนี้ เติมน้ำมันอัดจาระบีครับ ช่วงหลังโอ้บ่ได้หลัง ช่วงช่วงหลังบ่ได้หลัง
ว่าจะล้างไปหรอกล้างให้หน้ามันหลดน้ำไม่มีพวกนี้
ฮะ มานำรถบ่
ฮะ นับมือไว้ไก่มัน เหลืองไปแห้งเหลืองแห้งก่อน
เด้อ
เหลืองเขาเหลืองเขา
เรื่องแย่งขึ้นแย่งขึ้น
ฮะไปอยู่ไปตัว ว่านอื่นก็ไหนว่านมันอยู่อื่นอยู่แต่
เอาเบิ่งรถใหม่นี่เอา
ไปแล้วจะไปถึงเมืองกันบุญเลย
มาเบิ่งรถใหม่มาเบิ่งรถใหม่นี่ ใกล้ บอกเนี่ยว่ามันมันเป็นรุ่นใดเนี่ยมาบอกเนี่ยเนี่ยบ่ฮู้จักรุ่นนี่ <laughs> ฮู้แต่ฮู้แต่ว่าเป็น Honda นะ
น่าวันนี้ เอ๊ะรุ่นมัน ที่จะกามัน
คู่มือก็มีอยู่นี่นี่รถ
ฟังเสียงเสียตาฟังเสียงเสีย
เอ้ใช่ล่ะกุญแจดิ
ยังเลยที่บ่มี
เอาสตาร์ทให้เพิ่นฟังเบิ่งอยู่ไสกุญแจ
บ่มีเจ๊เป็นห้ามเยอะ
เออนาโทรทัศน์
เดี๋ยวเอากุญแจมาสตาร์ทให้ฟังเสียงดูก่อน ฟังเสียงพี่น้องนี่กุญแจ ทีมงานซอกคุณสูงเพิ่น เอามาให้ใส่ครับ
โอ้นั่น
ขอบคุณหลายๆครับผม
ที่โซ่โลตัวตัวนี้เอียนี่
เดี๋ยวสตาร์ทเครื่อง น่าจะเป็นเกียร์ที่จอดนะเกียร์เกียร์พีนี่เมียนบ่ นี่ ไฟโซ่ นี่รอบเครื่อง
ตรงกันว่าตรงเป็นกันตรงกันด้วยเขา
<laughs> ดูรอบเครื่องครับ
อ๋อ
ระบบเกียร์ครับระบบเกียร์
เอาสีคนละเอียดเป็นสีพังไปเลยนะบอกนั้นมันเป็นสีพังไปเลยป่ะ
อันนี้เป็นโอ้มีครบครับไฟไฟขึ้นทุกเกียร์เลย เกียร์ D D หนึ่ง D สอง สองหนึ่ง
โอ้ คุณธรรมดาตัวเดียวนี่
โอ้ยสุดยอด ออโต้ออโต้
โอ้ยเราไปเราไม่ขาดนี่ว่าจะเก็บดอกจะเบรกก็เบรก
รถรถตีนเดียวรถตีนเดียว <laughs> ขับสองตีนบ่ได้มันสิหัวซัก <laughs> โอ้ เสียงเครื่องนิ่มๆเลยครับ แต่ว่าเสียงท่ออยากดังเนี่ย เป็นท่อแต่ง บุบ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 
หลุดก้อนโคตรเกิดผมเลย
ก่อนที่
ก้อนเลยก้อนอีกไรแน่นมึงดิ
ว่าบ่หลาย ช่วงเดียวกันนี่เลย
ที่วิกเราห้องยีพอตัวนี้เขาไปแล้ว ตัวเปลี่ยน ไม่รู้ที่วิก
โอ้เจ๋วเจ๋วเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
อยู่แล้วล่ะ ไปห้องมันก็หนามาใหม่อยู่แล้ว
ลูกเนียนก็เตรียมรถ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสวัสดีครับผม